เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาต อธิบายกันก่อนนะครับผมว่าช่วงเนี้ยก็คลิปอาจจะลงไม่ได้บ่อยเพราะว่าเนื่องจากก็แน่นอนติด โควิดเนี่ยแหละครับผมก็ อาจจะ ช้าหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังปรับฟื้นฟูอยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดแบบว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วประเด็นคือว่าหายไปไหนก็แน่นอนว่าตอนนี้คือทำการรักษาอยู่ที่จริงผมก็ทำคลิปไว้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่อยากจะดองอ่ะแต่ก็ต้องดองไว้แต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวก็จะได้ลงอ่ะนะครับผมก็อดทนหน่อยแล้วกันนะครับส่วน Guitar Girl เดี๋ยวผมน่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้นะครับ ผมสัญญาว่าจะรีบลงให้ไวที่สุดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า คนอื่นเขาก็รอดูอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวจี้นะครับผมซึ่งจี้วันเนี้ย มันเป็นจี้ของรองเท้านินจาแต่ว่าผมจะบอกว่ามันมาช้าเกินอ่ะเพราะว่าอะไรไหมคือจี้รองเท้าเนี่ยถามว่าเอามาเล่นกับอาร์เทมิสอ่ะมันยังได้นะครับผมแต่กรณีนี้คือถ้าเกิดแบบโดนพวกจำกัดวาร์ปอ่ะ ไอ้รองเท้านินจานี่คือไร้ค่าเลยนะเอาตรงๆนะครับผมคือผมมองถือว่ามองข้ามได้เลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผม skill รองเท้านินจาก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับผม 32% ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและทอยเต๋า1ครั้งเมื่อไม่แสดงผลเติบโตอีก 10% นะครับผมก็ skill ของ limited ก็จะเหมือนกัน ผมจะบอกว่าไอ้สองเนี่ย มันจะได้ใช้ไหม เอาตรงๆถ้าใช้อ่ะผมว่าผมก็ไม่ ผมก็แบบเฉยๆอ่ะ <laughs> จริงๆผมก็ว่าเฉยๆเลยว่าได้นะครับผมคือมันก็ถามว่าโกงไหมมันก็โกงนะแต่ว่ามันช่วงนี้แบบพวกสายจำกัดวาร์ปมันก็มาแล้วไงพวกแบบสายโจมตีสายอะไรไอเนี้ยแม่งจะแบบถือว่ามองว่าผมก็มองข้ามได้เลยแล้วกันนะครับผมว่ารอเปอร์เซ็นต์มันเยอะด้วยอีกอย่างเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปอ่ะ 32% นี่ถือว่ามันยังแบบถือว่าน้อยมากนะ น้อยที่สุดเลยว่าได้นะครับผมคือของเซิร์ฟเกาหลีจะ35 35 แล้วก็บวกอีก 15% เมื่อมันแสดงผลด้วยไงอันนี้มัน 32% ไง โอกาสติดก็ถามหน่อยเถอะมันจะติดให้กูป่ะ ติดให้เปล่าประเด็นประมาณนี้นะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาก็ให้คุณนะครับผมสะสมนะครับ ตำรา3แบบด้วยกันสี ฟ้าสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับผมขอเรียกเป็นตำราเป็นแบบสีแล้วกันอย่างละ2อันเพื่อแลกเป็นตำราระดับ top S สะสม3อันเพื่อแลกรองเท้ากับดักสะสม4อันเพื่อแลกรองเท้าโล่ดอกสะสม5อันนะครับผมเพื่อแลกเป็นรองเท้านินจาส่วนใครที่ไม่มีรองเท้าโล่ดอกแน่นอนว่าอีเวนต์นี้มีให้มาที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าวัตถุดิบผมว่าน่าจะ ยากพอตัวเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็ ดูจากทรงละ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะทำวันนี้ก็ทำได้นะเอาจริงๆเพราะว่ารองเท้าโลดรอปอะนานๆทีมันก็จะมาเหมือนกันนะ ก็ใครที่คิดว่า คุณมีงบพออ่ะคุณทำไปเถอะนะครับผม หมายถึงรองเท้าโลดรอปนะไอ้รองเท้านินจาผมจะว่ายังไงดีคือไม่แนะนำอ่ะเอาตรงๆถ้าเกิดเป็นผมผมว่ายังไม่แนะนำพอเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปอ่ะนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย